ฌานที่หนึ่ง ตัวที่สองนี่ลมหายใจบ่มี แม้นเฮาบ่นึกถึงลมหายใจก็ซ่างมันก็ขึ้นเอาเอง ตอนนี้เฮาบ่คิด ตอนนี้เฮาคือจั่งเฮาเฮ็ดหยังกลมๆอยู่จักอย่างหนึ่งที่เฮาบ่คิดถึงสิ่งอื่นเลยมันก็ขึ้นมาเอง นี่เอิ้นว่าที่สองเด้อ หลายๆคนที่ว่าเอ้า กูคือบ่จับลมหายใจมันคือมีนะ แม่นบ่ล่ะเคยเป็นบ่เคยคิดแบบนั้นบ่ นั่นแหละมันเป็นฌานที่สองเลยอันนั้นเด้อ
หลวงพ่อเวลากินข้าวมัน
เป็นบ่
เวลากินข้าวมันสิ ลมหายใจมันสิหาบ่เห็น
ก็ช่างมันเอาความรู้สึกพี่ เด้อ บ่แม่นว่าสิไปเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอด
แล้วก็เวลานอน โยมตื่นกลางดึกมานี่ต้องเริ่มใหม่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยว
ตอนกลางคืนมันสิตื่นตอนดึกค่ะมันเป็นตื่นหลายเทื่อ
เดี๋ยว เพราะว่าเฮาบ่ได้ตั้งต้นว่าเฮ็ดไปจนหลับบ่นี่
เฮ็ดอยู่ค่ะแต่โยมยังบ่รู้ว่าโยมหลับหายใจเข้าหรือหายใจออก
อันนั้นก็ช่างมันแต่ว่าให้ฮู้ว่าหลับอยู่ในฌานตัวนี้ ตื่นขึ้นมาปั๊บจับอาการแรกเลยถ้ามันมีความนิ่มๆหน่วงๆอยู่ในกลางหน้าผากได้โดยบ่มีลมก็ซ่าง ให้อยู่กับอาการรู้สึกนิ่มนวลได้เลย มันเป็นฌานที่สองเลยเด้นั่น มันขึ้นมาสองเลยเด้อ บ่แม่นว่าเฮาสิกลับมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้แหละที่คน มันบ่ถอดออกไปทีละข้อละข้อมันยังเข้าใจสับสนอยู่ว่าต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่จริงมันบ่ได้เริ่มต้นใหม่เด้อ ถ้าตื่นขึ้นมาปุ๊บมีความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆซาบซ่านอยู่บนหัวก็ตามจับความรู้สึกนั้นแสดงว่าเขายังทรงฌานอยู่ ลุกได้เลย แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ทันได้รู้สึกตัว ความคิดไปก่อน คนเฮานอนอยู่นี่ความคิดไปก่อนบ่ทันลุกก็ตามแม่นบ่ล่ะแต่ความคิดไปก่อนจังมาเริ่มต้นใหม่จังมาเริ่มต้นจับลมหายใจเข้าออกแล้วจังพอแต่อันนี้ขึ้นนิ่มๆหน่วงๆแล้วจังลุกไป นี่เป็นวิธีฝึกให้มันเชื่อมต่อกัน
บ่โยมหมายความว่าที่ยังบ่ตื่นค่ะกลางดึกโยมสิตื่นหลายๆเทื่อตอนตื่นกลางดึกอะค่ะยังบ่ถึงว่าตอนเช้าอะค่ะโยมต้องมาจับใหม่หรือเปล่าคะหรือว่า เริ่มต้นใหม่หรือเปล่า
เริ่มต้นใหม่ เพราะว่านี่ เรียกว่าสติบ่ทันได้อัตโนมัติปานใด
ค่ะ
ยังไปนึกหาว่าเอ๊ะกูสิเริ่มใหม่หรือกูสิเฮ็ดจั่งใดกันแน่นี่คือความคิดยังออกไปสับสนอยู่ ยังสงสัยอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่จับอุณหลมคือเก่า อันนี้ เหมือนกันกับตอนเช้าคือกันแต่ถ้าเฮาบ่มีอาการนิ่มๆนวลๆเกิดขึ้นก็เริ่มต้นใหม่คือกันได้บัดนี้
อ๋อค่ะค่ะ
นี่แหละ ยังข้ามความสงสัยตัวนี้บ่ได้ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เด้อ
ค่ะ
นี่เรียกว่าข้ามความสงสัยบ่ได้มันถูกหรือมันผิดนี่ยัง บ่มั่นใจแม่นบ่ล่ะ เอิ้นว่าสติบ่ต่อเนื่องอันนี้ และเฮ็ดไป แม้กินข้าวอยู่บ่มีลมแต่ว่ามีอุณาโลมเกิดขึ้นเอาอุณาโลมเลยเด้อ
อ๋อค่ะมันหาลมยากตอนกินข้าวค่ะ
บ่ต้องหาลมนี่มันงงเห็นบ่กินข้าวมันสิจับลมยาก เฮาก็เลยฝึกแบบบ่ต้องกินข้าวฝึกแบบบ่ต้องอิหยังแล้วมันสิเป็นเอาเองดอกอันนี้จังซั่น
แต่ว่าเวลาสวดมนต์โยมจับได้อยู่ค่ะหมองนี้แต่เวลากินข้าวโยมจับบ่ได้
เดี๋ยวบ่ต้องพึ่งไปเร่งมัน
ค่ะ
สวดมนต์ได้ก็คือมีความรู้สึกตัวอยู่ว่านี่เพราะว่า ความคิดของเฮาจ่ออยู่ในความคิดเดียวคือคำสวดมนต์ ความรู้สึกก็เกิดความรู้สึกเดียวคือกันเรียกเป็นเอกคตาจิตเอกคตารมณ์ ก็เรียกว่าเป็นผู้ในทรงในชั้นหนึ่งและสองกลับไปกลับมาอยู่ซ้ำนี้อยู่ แต่ว่าตอนเฮาที่ว่าเฮาตื่นรอบดึกเฮายังสงสัยว่ากูต้องเริ่มต้นใหม่บ่หรือหยังบ่นี่ตัวนี้ให้เริ่มต้นใหม่ทันที แม้นถึงเวลาตื่นตี 4ตี 5แล้วก็สร้างก็ต้องเริ่มต้นใหม่ถ้าสงสัย นั่นแหละ ว่างไปซ้ำนี้ซะก่อน อันอื่นๆแต่เฮาเฮ็ดต่อเนื่องแล้วมันสิเป็นเอาเองดอกบัดนี้แค่สังเกตแค่ความรู้สึกบัดนี้เอลมบ่มีแต่ว่าอันนี้มีก็อยู่กับอันนี้เลยเด้อ ให้อยู่กับอันนี้เลย บ่ต้องเริ่มต้นใหม่เด้ถ้ามันมีอันนี้มันถอยหลังเด้นั่น
อ๋อค่ะ
มันถอยหลังมันไปสองแล้วนี่ ฌานที่หนึ่งวิตกหมายถึงจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกและมีอาการปีติเกิดขึ้นนี่เรียกว่าฌานที่หนึ่งฌานที่สอง ลมหายใจไม่มี แต่มันมีอาการปีติเลย บัดนี้คนงงเอ๊ะกูคือบ่จับลมกูกลับขึ้นมาจับลมใหม่เห็นบ่ล่ะ บ่ต้องนี่ในคาบหนึ่งกับคาบสองเจ้าค่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ หนึ่งกับสองนั่นแหละ มื้อนี้เฮ็ดเป็นหรือยังล่ะนี่
พอเป็นบ้างครับ
พอเป็นบ้างแต่ว่าต่อเนื่องบ่เท่านั้นแหละพอเป็นบ้างเนี่ย
ไม่ค่อยต่อเนื่อง
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
พอทำงานเนี่ยก็แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเวลาทำงานแล้วมีเพ่งอะไรมันก็จะมีลม
นี่ก็เป็นคือกันนี่เป็นละเป็นคือกัน เวลาทำงานเพราะว่าเฮาสติจ่ออยู่กับการงานมันบ่คิดถึงบุคคลอื่นสัตว์สิ่งของอื่นมันอยู่ ดำรงสติเฉพาะหน้าอันนี้ มันเฉพาะหน้าแล้วมันก็ขึ้นปุ๊บบ่ต้องสงสัยอยู่กับนี่เลยทำงานเลย นี่ก็เป็นคือกันบ่หาแต่ฝึกอีก นี่ก็เป็น เพียงแต่ว่าสงสัยว่าเอ๊ะกูคือบ่จับลมคือว่านั่นแหละมันคือมีได้วะนะ นี่แหละ บัดแบบเดียวกันกับเมื่อกี้นี่อธิบายกับเมื่อกี้นี่ว่า จะกลับขึ้นมาจับลมได้แต่มันมาอยู่นี่อยู่นี่เลยอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นี่แหละเอิ้นว่าประกอบสติสัมปชัญญะประกอบกิจการงานนี่แหละ อยู่กับการงานเฉพาะหน้า ความคิดเฮาบ่ไปหาบุคคลอื่นที่บ่อยู่ในงาน มันเลยเกิดขึ้นพึบทันทีเลย เฮ็ดงานหยังก็สร้างมันสิเป็นดอก บางคนก็เป็นตอนกินข้าวบางคนก็เป็นตอนทำงานแบบนี้ เราสิสงสัยเอ๊ะกูคือบ่จับลมมันคือมีก็ว่าเด้ ให้อยู่กับความรู้สึกมันเป็นฌานสองอันนี้เด้อ บัดนี้คาบเกี่ยวไประหว่าง 2 กับ 3 ให้พวกเจ้าชำนาญใน 1 2 ซะก่อน ตัว 3 อย่าเพิ่งโดดข้ามไปเอามัน มันจะเป็นเอาเอง คือพวกเจ้าสงสัยนี่แหละ จั่งมาถามนี่ อันนี้คือหยังแม่นบ่ล่ะ ต้องเฮ็ดจั่งใดนะ ต้องจับใหม่บ่ จั่งซี้นะ บัดนี้ตัว 3 พวกเจ้าสิไปสับสนตัว 3 อีกทีหนึ่ง แล้วจั่งกลับมาฟังใหม่ บางทีก็อธิบายในหั้น บางคนก็เข้าใจในที่เทศน์ไปอยู่ บางคนบ่เข้าใจ บ่มั่นใจ จั่งมาหั้นนะ มาแล้ว อ๋อ คืออันนี้ คืออันนี้ คนมันเป็น มันเข้าใจอยู่ดอก คือเฮาเป็นนี่แหละ นี่บ่ได้จับลมมันก็เป็นได้ทำงาน เนี่ย มันจ่อเข้าไปแม่นบ่ล่ะ เนี่ย ความคิดมันบ่ไปทางอื่น ที่จริงมันเป็นการหยุดความคิดตัวเด่นเด้อ หยุดความคิดแล้วเด้อ มันจั่งเกิดได้ แต่ความคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ ถ้ามันไปคิดนึกไตร่ตรองแล้ว อันนี้เกิดบ่ได้ดอก มันบ่เป็นอุเบกขา อันนี้มันบ่ได้คิดถึง นี่เฮาอยู่ตรงต่อหน้านะ บ่คิดถึงผู้อื่น มันเลยเกิดอุเบกขาขึ้นมาเลย นี่แหละ ทำงานกับการปฏิบัติธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เลยเอิ้นว่าทรงอารมณ์เป็นกุศล หรือทรงฌาน เจริญฌานก็คืออันนี้ ทำงานกับปฏิบัติธรรมเลยเป็นอันเดียวกันได้ บ่หาแต่ว่าสมาธิต้องมานั่งหลับตาอยู่พุ้นอยู่พี้ หรือเดินจงกรมเคร่งครัดขนาดนั้น หรือนั่งหลับตา เพียงแต่เข้าใจวิธีวางจิตให้เป็นกลาง นี่แหละ แต่วางจิตเป็นกลางได้แล้วก็เป็นอันว่าถูกต้องแล้ว เจ้าเฮ็ดถูกต้องแล้ว แต่ว่ายังคาสงสัยว่ามันคือเป็นได้ซื่อๆ ถิ่มเลย อย่ากลับหลัง นี่อยู่ใน 1 2 คือกันเด้บัดนี้ หังเกิดคนละแบบซื่อๆ ผู้นี้เป็นตอนทำงาน ตอนกินข้าวบ่เป็น
ทำงาน อ่านหนังสือ
ตอนกินข้าวหาลมยาก
บ่ต้องไปหา บัดสิเป็นเป็นเอง ขอให้พวกเจ้าเฮ็ดต่อเนื่อง แบบว่ารู้ลมเข้ารู้ลมออก อาการปีติเกิดได้ตลอด แล้วบางทีลมมันหาย แล้วก็อยู่กับปีติเลย ต่อมามันสิไปต่อเนื่องของมันเองดอก ทั้งกินข้าว ทั้งเดิน ทั้งทำงาน ทั้งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันสิค่อยเป็นเอง มันสิพรึบเลยทีเดียวน่ะ ว่าทันได้เป็นดอก เพราะว่าเฮาคาสงสัยอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ มันเลยบ่ต่อเนื่อง อ่านหนังสือก็เป็นนี่ บ่ต่างกันกับการสวดมนต์เป็น ใช่ว่าล่ะ
สวดมนต์เวลามันขึ้นมันสิ
ซาบซ่านเบิดโตพุ้นละ
จน
พี่วืด
มันน้ำตาไหลเอง
นั่นแหละ นะ ได้ทั้งนั้น นั่นแหละเอิ้นว่าขณิกาปีติ มีความจิตอิ่มจิตปลื้มขึ้นมาให้ มันให้เอาเองเด้ บ่แม่นเฮาให้เด้ รู้จักบ่ล่ะ เฮามีหน้าที่รู้ซื่อๆ ว่า อ๋อ นี่ยังทรงฌานอยู่เด้อ บ่มีผู้ใดบังคับมันได้เด้ ตัวให้ก็เลยเด้อ เป็นเอง ฟังธรรมอยู่ดีๆ ไห้สะอึกสะอื้นกันเลยนี่นะ ถ้าอยู่นำคนหลายๆ เขาว่ากูอยากอายคนเด้ มันบังคับบ่ได้ มันเป็นของมันเด้อ นี่เลยเอิ้นว่ามันเป็นเองอัตโนมัติพวกนี้ เพราะว่าหยัง สติความคิดของเฮาที่จ่ออยู่ในฟังธรรม แบบเวลามันสิเป็นวื้อวื้อขึ้นโลด ขนหัวลุก ขนนั้น น้ำหูน้ำตาแตกไหลออกโลด
ก็มันแบบ อยากอยู่คนเดียวเลย
แล้วว่าท่านได้ถืกมันหลอก ความสงบจริงๆ สงบท่ามกลางคนหลายๆ นี่แหละ สงบท่ามกลางความวุ่นวายนี่แหละ แต่ว่าเฮาบ่วุ่นวาย เข้าใจบ่ล่ะ เฮาบ่ไปคิด โอ้ย อยากไล่ เขาก็อยู่แต่เขา เฮาได้ไปดึงเขามาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อยากไล่นั่นน่ะ รำคาญเด้ กูอยากไปสมาธิสงบว่าซั่น บ่ทันได้แม่นเด้อ
ไม่ แบบเหมือนกับว่า อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากจะคุยกับเพื่อน ไม่อยากคุยกับคนอื่นอย่างนี้
มันหลอก
หลอก
จริงๆ ความสงบต้องสงบท่ามกลางความวุ่นวาย แต่เฮาไม่วุ่นวาย เพราะเฮาไม่ดึงเข้ามาคิด เฮาบ่รำคาญเขา กิริยาอาการคำพูดคำจาของเขาต่างหาก เฮาไปเกี่ยวหยัง เฮาไปดึงเขามารำคาญเฮ็ดหยัง
ใช่ ไม่ได้รำคาญหรอก
แต่ว่านางมีความอยากตัว
แบบเฉยๆ
บัดนี้รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว ยังบ่ทันได้ถืก ให้สังเกตความคิดนี่ ความคิดมันสิเฮ็ดให้เฮาหลอกให้เฮาเริ่มทะเลาะเบาะแว้ง เข้าใจบ่ล่ะนี่ สังเกตเบิ่งมันโลด บ่ต้องอยากอยู่ อยู่จังซี่ เข้าใจบ่ล่ะ เวลาฮอดนั้น เวลานั้นมันสิเป็นเอาเองกว่านั้นดอก แต่ว่าตอนนี้มันสิเฮ็ดให้เฮาแตกกันซะก่อน เข้าใจบ่ล่ะ มันเลยสิกลายเป็นเอาแต่ใจ ก็เลยเกิดไปว่า ข้อวัตรปฏิบัติของเจ้าของเลยไปเบียดเบียนผู้อื่นเด้นั่นน่ะ เข้าใจบ่ล่ะบาดนี้ บ่ต้องให้มันรู้อยู่ในนี่ คุมไปคุมมาเดี๋ยวมันหาย มันเซาอยากเอง ก็อยู่นำหมู่พวกเป็นปกติ บ่แม่นว่าการสิไปอยู่ในป่าเพียงคนเดียว เรียกว่าสงบ บ่แม่น สงบต้องสงบอยู่ท่ามกลางหมู่พวกนี่แหละ มันสิมีสติประกอบอาชีพการงานโดยความสุขุม โดยความรอบคอบ มีเหตุผลมากขึ้น ใจเย็นแล้วก็แก้ปัญหากับทุกคนได้ เพราะว่าเฮาสงบแล้ว คนแก้ปัญหาโดยความอยากย่อมเกิดอารมณ์ คนแก้ปัญหาโดยความบ่อยากย่อมเห็นอารมณ์ผู้อื่น แล้วก็สามารถที่สิคุยให้ทุกคนสันติกันได้ เข้าใจกันได้ อันนี้มันเอาอารมณ์เป็นใหญ่เด้นี่ มันสิไปหาอารมณ์เด้นี่ อยากว่าล่ะ โอ้ย มันว่ากูอยากอยู่กับศูนย์ ปึ้ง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 ไปเด้บัด บ่ถืกเด้อ <laughs> บ่ถืกอันนี้ บางทีมันสิโมโหฮ้ายเขาเด้ แม่นบ่ซั่น นั่นแหละบ่ถืก รีบกลับเข้ามาลมก่อน แต่ว่านี่แหละที่บอกว่าเกิดหยังขึ้น คำว่าเกิดหยังขึ้นมันหลาย มันหลายความเกิด หลายอยากไล่ หลาย หลายเขาเปิดหนังฟังเพลงบ่ถืกใจกู <laughs> อยากว่าล่ะ หลายๆ อย่างแหละ ก็เลยว่าตั้งหลักใหม่ ตั้งโดยการรู้มาลมซะก่อน รู้เข้าลม อุณาโลมซะก่อน เดี๋ยวมันสิค่อยเย็นลงดอก จักนาที จัก 2 นาที มันบ่ได้โดนดอก มันสิค่อยปรับตัวมันเองดอก และที่ว่าสิไปหนีอยู่ผู้เดียวจั่งซั้นจั่งซี้นั่นน่ะ หลวงพ่อยังหนีบ่ได้เห็นบ่ หลวงพ่อเป็นตาหนีตั๋ว บ่มีผู้ใดมารับผิดชอบอยู่นี่เนาะ บัดมาก็คือว่าเพ่งปังเพ่งปังอยู่คือเก่าอยู่บ่ได้หนีเด้ล่ะ ก็สงบท่ามกลางความวุ่นวายของพวกเจ้าอยู่เด้ล่ะ <laughs> บ่หนีเนี่ยมีแต่แก้ปัญหาให้ได้เห็นบ่ล่ะ เพราะมันบ่มีความอยากเข้าไปในหั้น อยากให้ผู้นั้นเป็นจั่งซั้นอยากให้ผู้นี้เป็นจั่งซี้มันบ่มี มันเว้าเป็นกลางๆบัดนี้ ฟังก็เข้าใจง่ายว่าซั่นพวกเจ้าฟังเข้าใจง่ายบ่ล่ะ เทศน์ก็ง่ายง่าย
นี่มาใหม่ ไม่ครับพอดีมาส่งผมเขาไม่เคยรู้จักหลวงพ่อมาก่อน
ผู้นี้เป็นแล้วบ่ได้ฝึกหยังยากดอกนี่ก็เป็นแล้ว เพียงแต่ว่า ให้มีสติรู้เท่าทันเท่านั้นแหละท่านหยังท่านจะให้อารมณ์เกิด อารมณ์เป็นตัวภพ อารมณ์พอใจกับไม่พอใจนี่คือภพ ถ้าตัวนี้ขึ้นมานี่เป็นอุเบกขาภพเกิดไม่ได้มันสิยังไว้ใน เป็นพรหมโลกพวกนี้สิค่อยจับผิดตัวเองเด้อันตัวเวทอุเบกขานี่ เปรียบเสมือนว่านายประตูนายทวาร สิคัดเลือกอันใดผิดสิคัดเลือกได้ถูกเข้าใจบ่ล่ะ ที่ว่าให้มีตัวนี้ไว้แต่ละคน มันสิใจเย็นมันสิซ้อมสังเกตโอ้สั่งมันดอกเว้ยนี่เลยเกิดกลายเป็นคนไม่เรื่องมาก
อืม
เป็นคนที่กะลอกะแลทิ่มปะ
อืม
หลังจาก ฝึกหัดทิ่มเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็ค่อยฝึกหัดทิ่มตัวใหญ่ออกใหญ่ออกคืออารมณ์เนี่ยทิ่มไปทิ่มไปเอาไปมาเลยสบายๆดอกนั่นแหละ ผู้ใดฝึกก็ท่านได้เป็น มีบ่ท่านเป็นบ่เป็นหรอบ่
เป็นยังลูก ค่อยๆทิ้งทีละนิดทีละนิดเนาะ
ยัง ไม่
ผู้นี้เป็นแล้วบ่นี่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ไม่รู้เรื่องเลย คุยกันคนละภาษา ยังไม่ได้ติดตาม
บ่ทันได้ฟัง
ยัง
บ่เข้าใจดอกถ้า
ครับ
แบบคือเฮามายัดเยียดให้เลยมันบ่เข้าใจดอกรับบ่ได้ แต่ฟังไปแล้วมันอยากเป็นเอง ฟังหลวงพ่อดูๆกว่า
แต่ก็
ฟังเข้าใจหมดทั้ง
เข้าใจ
<laughs> ถ้าอยากสงบสติอารมณ์ จิตใจบ่ฮ้อนบ่ร้อนบ่กังวลอิหยังก็เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเห็นลางๆดอก สูดหายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกอยู่พอเท่านั้นแล้วสิมีความรู้สึกหนึ่งนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างนี้ เราสังเกตเบิ่งอารมณ์เจ้าของเย็นลงเย็นลง สบายๆไผเฮ็ดหยังก็บ่เดือดร้อนกับไผ เพราะหยังมันบ่นำเข้ามาคิด คือเฮาได้ยินเสียงเขาเฮ็ดปอกๆแปลกๆเฮาก็ยินอยู่เด้ เฮาบ่ได้ว่ามันเฮ็ดหยังวะแม่นบ่ซั่น ก็ฮู้ยินอยู่ แต่บ่คิดนั่นแหละความเดือดร้อนเกิดขึ้นมาจากไสเพราะว่าเฮาบ่นำมันมาเอง ที่จริงพวกเฮาได้ไปไหวกับมันเองนั่นล่ะ และคำว่าจิตตั้งมั่นในความสงบคือเฮาบ่ต้องไปหวั่นไหวกับสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรสกระทบกระทั่ง ซึ่งกันและกันหยังก็สร้างถ้าเฮาบ่นำมาคิด ความสงบเป็นแบบนั้น ความสงบคือบ่นำเข้ามาคิดนั่นเอง มันก็สงบซั่นตัวมันบ่วุ่นวายดอก
พอดูจุดจับเป็นอารมณ์แล้วมันเหมือนมันเกิดความทุกข์ครับ
มันบ่เกิดดอกคนไปคิดให้มันทุกข์เฮ็ดหยัง
มันเกิดจาก
มันบ่เกิด มันบ่เกิดดอก สังเกตความนึบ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 ไปเรื่อยๆ มันสิถิ่ม ความปรุงแต่งทั้งหลายสิถูกถิ่มเองดอก ละเองดอก ถ้าคนเป็นนึบนึบนี่ขึ้นมาได้นะ มันบ่คิดเด้ มันยังเป็น แต่คิดมันบ่เป็นเด้ เข้าใจบ่ล่ะ มันบ่เป็น แต่เฮาไปหาข้อสงสัยหยังกับมันซื่อๆ เด้ล่ะนะ จริงๆ อย่าสงสัย <laughs> นั่นแหละ เป็นแล้วง่ายแล้ว เนี่ย เวลาเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังก็แล้วแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นก็อยู่กับความรู้สึกตัวอยู่นี่ งานก็เฮ็ดไป ความคิดเฮาบ่หนีไปทางอดีตอนาคต แม่นบ่ล่ะ นี่มันเลยเอิ้นว่าอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันต่อหน้า ปัจจุบันแห่งการงานต่อหน้า มันก็รวมมาเอง ความคิดเฮาบ่ฟุ้ง บ่คิดถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของอย่างอื่น บ่คิดถึง คนเฮาคิดถึง คิดถึงอดีตเบิดแหละ จั่งปรุงไปอนาคต บัดนี้มันบ่คิดถึง มันอยู่ในการงานต่อหน้าปุ๊บ มันก็รวมเข้ามาเองดอก นี่แหละ บาดนี้จั่งถ้ามันคิดยาก คิดฟุ้งซ่าน เกิดอิหยังขึ้น แก้ไขปัญหาบ่ได้ จั่งกลับมาลมก่อน นี่แหละที่บอกว่า เกิดหยังขึ้นก็ซ่าง พวกเจ้ากลับมาลมก่อนเด้อ ตั้งหลัก กลับมาฐานของมันก่อน นี่แหละฐานที่ตั้งอันมั่นคงก็คือฐานแห่งลมนั่นเอง กลับมาก่อน กลับมาทำใจก่อน เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> แล้วมันสิค่อยคลาย คลาย คลายเองดอก เฮาบ่ได้คิดมันคลายดอก มันเป็นดอก แม่นบ่ล่ะ มันคลายมันว่างเอาเองเด้ เฮาบ่ได้เป็นผู้ว่างมันเด้ เฮามีแต่รู้ว่า กูผ่านมาได้จั่งใดนั่นแหละ มันว่างพอแฮง อย่าหาเหตุผลอิหยังกับมันเนาะ ง่ายๆ
บ่ฮู้ว่าโยมหวังสูงหรือเปล่า โยมบ่อยากเกิด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าโยมอยู่
ก็ถืกแล้ว คำว่าหวังสูงนั่นน่ะ หวังหม่องมันสุด แต่ว่าถิ่มความหวังบัดนี้อยู่ในปัจจุบัน เรียกว่า บ่มีผู้ใดจะเกิดจักคน เดี๋ยวนี้ แต่ในขณะใช้ชีวิตก่อนที่สิตาย ก่อนสิว่าบ่จะเกิดนี่ จักว่านี่ จากนี้ไป 50 ปีนี่ ควรทำให้บ่อย ทำให้มาก ให้ทำให้ชิน คืออยู่กับอันนี้เท่านั้น ลมกับอันนี้ ลมกับอันนี้ เฮ็ดอยู่ส่ำนี้
โอกาสโยมมีแม่นบ่คะ
มี มีทุกคนเลย
ถึงแม้โยมสิบ่ได้มาอยู่วัดกับโอกาสมี
บ่เกี่ยวกันกับอยู่วัดอยู่ป่า บ่เกี่ยวกันกับบวชและบ่บวชด้วยซ้ำไป ได้ทั้งเบิด นี่แหละ สิ่งนั้นคืออยากให้ฝึกอยู่ตลอด เคยยินคำหลวงปู่ดูลย์บ่ ตกกระไดพลอยโจน เป็นอรหันต์แบบฟุกๆ อย่างมันเลยตกกระไดพลอยโจน เป็นไปแบบไหน ตายขณะที่ไม่คิด ว่าง จักบ่ล่ะ พอทุกคนเห็นทุกข์มาเบิดแล้วเด้ เห็นมาเบิดแล้ว ร่างกายก็บ่เป็นของกู บังคับบ่ได้ หิวร้อนหนาวเจ็บปวดป่วย ซึ่งกูนายมึงคัก แต่กูสิฆ่าตัวตายก็ย้านเจ็บ จักบ่ล่ะ ฆ่าตัวตายก็บ่ได้อีก มันผิดอีก เข้าใจบ่ล่ะ ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิข่มความคิด ข่มความคิดบ่ให้แล่นไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ความคิดอันใดก็ซ่างที่ไปสร้าง คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ ปรุงแต่งไป อารมณ์เกิด นั่นแหละภพเกิด ขออย่าให้อารมณ์เกิด ภพเกิดบ่ได้เด้อ เฮ็ดอยู่แค่นี้ แล้วทุกคนหวังแบบนี้เบิดนั่นแหละหวังว่าบ่กลับมาเกิดแน่นอนนี่ แต่ว่าในนี่ให้เฮาอยู่ในปัจจุบันนั่นคืออนาคตเป็นความหวังทิ่มบัดนี้เข้าใจบ่ล่ะ ตั้งจุดหมายสุดท้ายว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบ่เกิด แต่ในขณะปัจจุบันการเดินทางนี่ตัวนี้สำคัญ
เพราะว่าโยม บวชบ่ได้เพราะโยมเป็นแม่ญิงค่ะก็เลยว่าย้านว่าไปบ่ได้
บ่ต้องย้านดอกเขาอยู่นี่เขาก็บ่ให้ผู้ใดบวชดอกนี่แต่ว่าเฮ็ดอันเว้ากันฟังจับลมได้เด้น่ะ รู้ลมเด่น อันเขาเว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้เขามื้อนั้นเขาอีใส่หมวกมื้อนั้น เป็นอัตโนมัติจักว่าล่ะ เขาเฮ็ดงานนั่นนี่อยู่แต่เขาฮู้ในตัวเขาเอง เขาแม้กระทั่งนอนหลับเขาก็รู้ ขนาดนั้นนี่แหละเขาบ่คิดว่า เขาบ่คิดปรุงแต่งถึงบุคคลสัตว์สิ่งของความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นบ่มีสำหรับเขา เขาเลยเป็นอัตโนมัติ บ่ได้บวชให้เขาได้ล่ะให้สู้ด้วยสุดนี่แหละว่า ก็ซ้ำเขาบวชได้ล่ะก็เลย แถมซ้ำซอยการงานได้แบบสบายๆบ่ต้องมาค่าขอวัดอันอื่น บ่ต้องมาค่าว่ากูเป็นแม่ชีกูไปแตะผู้ชายบ่ได้บ่ต้องมาค่า ว่ากูบ่กินข้าวแลงบ่ต้องมาค่าเฮ็ดไปโลด คำว่าธรรมะคือสิ่งทั้งปวงเด้อคำว่าสิ่งทั้งปวงอยู่ที่ว่าเราจะยึดมั่นถือมั่นหรือไม่เพียงแต่เราไม่ยึดเท่านั้นเองไม่ยึดคือไม่คิดไม่นำเข้ามาคิดนี่คือไม่ยึด อันแรกง่ายๆนึงได้ล่ะว่างให้มันเป็น แล้วก็อยู่คือเขานี่ก็ได้พวกนี้เขาก็บ่ได้บวช แต่เขาก็อยู่เป็นปีแล้วก็มี <laughs> ก็ซ้ำนักบวชตรงนี้ก็เลย เขาก็ มีผู้ใดเขามาฝึกใหม่ก็ให้เขาเราฝึก กับผู้หญิงอ่ะ สู่ผู้หญิงคือกันจุกๆกิ๊กๆสู่ไปบอกกันเอง <laughs> จังซั่นล่ะ ก็บ่ได้เขาบวชคนมาขอบวชโกนหัวอยู่นี่ก็บ่ให้เฮ็ด มันคือเอาข้อวัตรอีหยังต่างๆมาบังคับเจ้าของเฮ็ดหยัง พวกเจ้าคือบ่ปล่อยโดยธรรมชาติรู้ไปโดยธรรมชาติ ถึงเวลาขั้นนั้นมันเป็นเอาเองของมันดอกบ่ต้องมาบังคับเลยว่า ข่อยศีลแปดเด้ข่อยสู้ผู้ชายบ่ได้ ข่อยบ่กินข้าวจากเที่ยงขึ้นไปจังซั่นจังซี่ข่อยบ่นอนที่นอนนุ่มที่นอนสูง มันเลยมาเป็น บังคับตัวเองเกินไปเข้าใจบ่ล่ะ แล้วบ่ให้เฮ็ด นั่นแหละแล้วให้อยู่แบบธรรมดาล่ะสู้อยากกินสู้ก็กินตัว เขาไปให้เขากินเด้ล่ะเขาเป็นของเขาอยู่ล่ะ นั่นแหละว่าหาตะโกนหัว คืออัน แม่ย่าจันดี รู้จักว่าย่าจันดีน้องหลวงตา แล้วก็บ่ได้โกนหัว
เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะแต่ว่า
แล้วก็บ่ได้โกนหัวเด้ล่ะ เนาะ
ค่ะ
คือว่าเป็นพระอรหันต์ <laughs> จังซั่นแหล้ว ง่ายๆนี่แหละอยู่ไป ถ้ามันบีบคั้นลั่นแทงก็มาอยู่วัดนำหมู่ติล่ะยากหยังเข้าใจบ่ล่ะ นี่ เขาก็มาอยู่วัดเลยเด้ แต่มันมาแต่ไสเด้เนี่ยก็เลย <laughs> มันก็มาอยู่ได้พอปีแล้วมั้ง เพิ่งปีแล้วล่ะ แล้วอีนั่นก็มาแต่ทางอุดร อีกอีหนึ่งมาจากสุรินทร์ อีกอีหนึ่งมาจากไสบุ ชลบุรีหรือหยังบุ มาขออยู่นำ อยู่ก็อยู่ เนี่ย ก็อยู่ไป เขาก็ฝึกตนเองของเขา แล้วก็อีหนึ่งบ่พอเดือนนี่ล่ะ ที่มันสามารถรู้ลมรู้เท่าทันความคิดได้ บ่พอเดือน เพราะมันมาตั้งใจอยู่อยู่นี่ บอกวิธีแล้ว มึงจะสนใจเสียง มึงจะนำเสียงเข้ามาคิด มึงจะนำสิ่งที่เห็นเข้ามาคิด มึงจะนำฝันมาคิด มึงจะนำนั่นนั่นนี่มาคิด มึงอยู่กับลมให้มันได้ เนี่ย เขาก็เฮ็ดไปของเขา เฮ็ดไปเฮ็ดมา เขาก็ได้ของเขาเด้อ เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็พากันเว้าหัวก็คิกแคกคิกแคกน่ะ สบายดีเลย เห็นบ่ เพราะมันถิ่มของเก่าเบิดล่ะ นั่นแหละ แต่ว่ามันยาก มันบีบรั้น บ่มีทางออก ก็มายาก ก็มาอยู่นำหลวงพ่อที่ยากหยัง ก็อยู่นำเขานั่นแหละ อยู่คือเขานั่นแหละ เขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เฮ็ดไปนำเขานั่นแหละ ตั้งแต่กี้มีแต่อีดำๆ ดอก เดี๋ยวนี้ขาวขึ้นมาแน่แล้ว ถูสบู่ขึ้นมาแน่แล้ว ยังว่าอยู่ซั่น <laughs> เอา เข้าใจดีแล้วล่ะเนาะ ไป พ่อเมือ
หลวงพ่อ โยมเอาข้าวมาถวายหลวงพ่อกระสอบหนึ่ง บ่มีคนยก
อ๋อ
เดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยวเอายกมาให้ก็ได้ตัว ผู้ใดผู้หนึ่ง ยกเข้ามาในครัวนี่ ไป นั่นเอาไว้ในครัวนั่นแหละ ผู้ชายเขาไปทำอันนั้น มันเลยบ่มีผู้อยู่ปานใด เขาไปเฮ็ดกุฏิ
ค่ะ
มันยกมาให้ลาวเนี่ย ไหวบ่นี่
ไหวครับ
ไป เอาโลด สูไปนำทาง สูสิอยากกินนั่น
มีผ้าไตรผ้าป่าโบราณ
เฮ้ย เอาไว้นี่แหละ เอาไว้นี่ก่อน แล้วค่อยเลือก นี่ อะไรของเลือกมันคืออะไร
เป็นเนี่ยค่ะ แต่ว่าแกะ แต่ว่ามีดบาด